เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งแสน
หนึ่งแสน
ครับ
นับก่อนครับ
ครับ
วันนี้ผมจะพาคุณมาดูตลาดค้าหยกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นั่นคือตลาดพลอยแม่สอดจังหวัดตาก ทั้งสองฝั่งริมถนนมีแต่ร้านขายพลอยทั้งนั้นเลย นี่เลยคือจุดเริ่มต้นของผมสมัยเด็กๆ ในการค้าหยกนั่นเอง และที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือคนเดินพลอยที่ทำการซื้อขายกันข้างถนนแบบนี้เลย ตลาดแห่งนี้ไม่ได้มีแค่หยกอย่างเดียวนะครับ อัญมณีอื่นๆ ก็มีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเอาหลักสิบหรือหลักร้อย แต่สุดท้ายก็อยู่ที่ตาคุณนะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนั่นเองไม่ต่างอะไรจากวงการพระเลย ซึ่งจะมีทั้งของแท้และก็ของปลอมปะปนกันไป ก้อนหยกดิบๆแบบนี้ก็มีด้วยครับ หรือจะเป็นก้อนทับทิมหรืออัญมณีชนิดอื่นก็มีเช่นกัน พอเดินดูได้ไม่นานก็เริ่มมีคนมาเสนอหยกให้ผมแล้วครับ
ปีดี
เท่าไหร่ครับ
สองหมื่น
เท่าไหร่นะ
สองหมื่น
สองหมื่นบาท
เป็นยังไงบ้างครับ สองหมื่น บาทครับ เม็ดคู่นี้ถ้าเป็นคุณคุณจะซื้อหรือเปล่า
เลยเลยพี่
เท่าไหร่
สองหมื่นครับ